ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพงรสังแยปิเววสุนราสภตาหังกราทยโพธาอัทเวสตินายกาสะเพปเตนติตามายหังมาทะแกเต

เเนกอนทานยอเป็นเิพาคาดสเมงโมคาลาโดจวามะเกทาเขเนสวเนไมฮังหาสงหานานธารงโรกาสปอจะมหานามออภาโ วามโสตะเกเกสันเตเนเทพาคาสเมงโสริโยวะปะพังกโรนิเสนนรสิริสามปานโนสอภิตรมนในกองข้าวโกมารกาสโพเทรามาแหเซเจนตวาตะโกสโสไมหังว่าท่านนิจัง

तौन् ते जना भोषन्ते रो नामेवा मे आङ्गलमानकाङ् ज

ตออนันตเชนเตชะสาวสตโตเมสเกเจนะสัทธาสามโหตปัญชเรเชนะปัญชรมาชัมเฮวิหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลตุมาสสามเพเตมหริสาสภาเอเจวะมานตอโสตโตสุรา ขอเชตนาโุภาเวนะจโตปาทวธรรมาโนภาเวนะจเตาริสังโ้สังขานุนภาเวนะจเตาันตรายโยสัทธามาโนภาวะปาลิตตจารามิเชนปัญชะเร